รถไฟเหาะและสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ มักจะน่าตื่นเต้นและสนุกสนาน คนที่อยู่ในวิดีโอวันนี้อย่างไรก็ตาม มีอันตรายและน่ากลัว พวกเขาอยู่ในกลุ่มที่ท้าทายความตายมากที่สุด และเครื่องเล่นบ้าๆที่เคยออกแบบมาจริงๆ มาดูสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ากลัวที่สุด 15 อันดับแรกของโลกกัน หมายเลข 15 สูตรรอสซ่า รถไฟเหาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รุนแรงที่สุด ที่สวนสนุกทุกแห่งทั่วโลก นักออกแบบยังคงผลักดันขีดจำกัดของสิ่งที่เป็นไปได้ ในขณะที่รักษาผู้ขับขี่ให้ปลอดภัย รถไฟเหาะที่สมบูรณ์แบบผสมความเร็ว ความรู้สึกของอันตราย และการบิดและเปลี่ยนบ้า เพื่อให้แขกสั่นคลอนและเพลิดเพลินอย่างทั่วถึง และโดยที่น่ากลัวที่สุดของทั้งหมด เป็นสูตรรัสเซียที่เฟอร์รารี่เวิลด์ในอาบูดาบี เปิดครั้งแรกในปี 2010 เป็นรถไฟเหาะไฮดรอลิกที่มีความเร็วเร็วที่สุดในโลก เร่งความเร็วเป็น 149.1 ไมล์ต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 4.9 วินาที และตลอดการเดินทาง ผู้โดยสารจะได้รับน้ำหนักมากถึง 4.8 กรัม ที่ความยาว 1.4 ไมล์ นอกจากนี้ยังเป็นรถไฟเหาะเหล็กที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ 6 ของโลก แต่เพราะมันเดินทางเร็วมาก รถจะเสร็จภายใน 1 นาที 32 วินาทีค่ะ แนวคิดก็คือมันจำลองความรู้สึกในการขับรถสูตรหนึ่ง และมันส่งมอบอย่างแน่นอน การเดินทางด้วยความเร็วดังกล่าวไม่ได้มาโดยไม่มีเรื่องเสี่ยง ทุกคนต้องสวมแว่นตานิรภัย เพื่อให้แน่ใจว่าความดันอากาศไม่ทำลายดวงตาของพวกเขา การเดินทางสามารถทำงานได้ในช่วงที่อากาศแจ่มใสเท่านั้น เพราะอนุภาคฝนหรือฝุ่นจะรู้สึกเหมือนหินหนักทุบในตัวคุณ เมื่อคุณเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหล่านี้ หมายเลข 14 รถเคเบิลเทียนเมินชาน แม้ว่าพวกเขาจะถูกใช้มานานหลายทศวรรษเพื่อเข้าถึงพื้นที่ภูเขาที่เข้าถึงยาก แต่มีบางอย่างเกี่ยวกับวิธีที่เคเบิลคาร์ถูกสงวนในอากาศด้วยลวดตำบางเท่านั้นที่ยังคงทำให้นักท่องเที่ยวตกใจและตื่นเต้นไปทั่วโลกเรา รู้ในใจว่ามันเป็นวิธีที่ค่อนข้างปลอดภัยในการเดินทาง แต่ในขณะที่มีความสูงมากที่เกี่ยวข้อง พวกเขาสามารถทำให้คนที่แข็งกระด้างที่สุด ยึดมั่นในชีวิตที่รักอย่างไม่ต้องสงสัย ประสบการณ์เคเบิลคาร์ที่น่ากลัวและน่าทึ่งที่สุดทุกที่ในโลกคือภูเขาเทียนเมินในประเทศจีน ที่ซึ่งจะพาผู้โดยสารจากใจกลางเมืองซังยาเจ้ไปที่สวนอากาศที่อยู่บนยอดเขา 4,980 ฟุต ที่ความยาว 4.6 ไมล์ เป็นเคเบิลคาร์ที่ยาวที่สุดในโลก และใช้เวลา 28 นาทีในการเดินทางให้เสร็จ และนี่คือหนึ่งในความลาดเอียงของเคเบิลคาร์ที่สูงที่สุด ที่คุณเคยสัมผัสที่มากกว่า 30 องศาที่จุด ทิวทัศน์ภูเขาที่สวยงามที่สุดในโลก และสัญญาณของกิจกรรมของมนุษย์น้อยมาก คุณอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเครื่องจักรใดผิดพลาด เช่นเดียวกับรถเคเบิลทุกคัน อันนี้ปิดในช่วงลมแรงในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย หากคุณเพิ่งจะเคยอยู่บนเรือเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น อาจเป็นทางยาวก่อนที่การดำเนินการจะกลับมาดำเนินการอีกครั้ง หมายเลข 3. ความวิกลจริตลาสเวกัสเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก ดึงดูดผู้คนมาจากที่ไกลและกว้าง เพื่อใช้ประโยชน์จากช่วงของสถานที่ท่องเที่ยวและรายการที่มีให้ แต่ถ้าความตื่นเต้นและความกลัวของคาสิโนไม่เพียงพอสำหรับคุณ คุณควรไปที่รีสอร์ทเหนือสุดบนแถบสตราสโตเฟีย ที่มีการขี่ที่น่ากลัวที่สุดในโลก เป็นหอสังเกตการณ์ที่สูงเป็นอันดับ2ในอเมริกาเหนือ แต่มันไม่พอใจกับความกลัวของการเสนอผู้เยี่ยมชม มุมมองพาโนรามาของซินซิตี้ ที่ด้านบนสุดของโครงสร้าง คุณยังจะพบกับการขี่หลายครั้งที่ทำให้คุณอยู่เหนือขอบ อาจเป็นที่บีบไส้มากที่สุดของทั้งหมดคือ ความวิกลจริตที่เหมาะสม และเป็นสปินเนอร์ที่แขกนั่งบนกรงเล็บเหมือนแขน ก่อนหมุนเกินด้านข้างของอาคาร แล้วสปินจนไม่สามารถรับได้อีกต่อไป ที่ความสูง 900 ฟุตบนพื้นดิน นี่ไม่ใช่หนึ่งในคนที่มีอาการบ้านหมุน และมีหลายครั้งตั้งแต่เปิดในปี 2005 ที่เนื่องจากความล้มเหลวทางการเครื่อง ผู้คนติดอยู่กับมันนานกว่า 90 นาที ยังมีรถไฟเหาะและรถดอบแนวดิ่ง มันไม่น่าแปลกใจเลยที่สตราสโตเฟียได้กลายเป็นส่วนต่อยอดที่ยอดนิยมของแถบสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขี่สุดขีด เพราะฉะนั้นมันจึงมักจะกล่าวว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่น่ากลัวที่สุดในโลก หมายเลข 12 สไลด์น้ำคิลิมันจาโร ตั้งชื่อตามภูเขาที่สูงที่สุดในแทนซาเนีย สไลด์น้ำคิลิมันจาโร ที่คันทรีคลับที่ดีที่สุดของเคนต์ในราโดเวียบราซิลในปัจจุบัน ถือบันทึกว่าเป็นสไลด์น้ำที่สูงที่สุดในโลก สูงถึงไม่เกิน 164 ฟุต ไม่ได้รักษาเกียรตินี้ไว้ตลอด แต่เนื่องจากไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นการออกแบบที่ปลอดภัย สามารถดำเนินการต่อไปได้ตั้งแต่เปิดใช้งานครั้งแรกในปี 2002 โครงสร้างหอคอยตระการเหนือส่วนที่เหลือของสวนน้ำและสามารถมองเห็นได้ไกลลากนับนับนับ มันเป็นสไลด์ body ซึ่งหมายถึงว่าผู้โดยสารไม่ได้ใช้แพกับมัน ซึ่งทำให้มันน่ากลัวยิ่งขึ้นเมื่อคุณเริ่มคนเส้น เพราะมีความลาดเอียงถึง 60 องศาในช่วงหลัง คุณจะเร็วถึงความเร็วสูงสุด 62 ไมล์ต่อชั่วโมง มันบอกว่าอย่างน้อย1ใน 3 คนหันหลัง เมื่อพวกเขาถึงที่สุดและดูว่ามีอะไรในร้านอยู่ซึ่งน่าประหลาดใจยิ่งขึ้น พิจารณาว่าใช้เวลานานแค่ไหนในการปีนบันได แต่พิสูจน์ว่าจริง ๆ แล้วสไลด์น่ากลัวแค่ไหน และคุณต้องกล้าหาญแค่ไหนในการรับมัน ในอดีตมีสไลด์สูงขึ้น แต่ด้วยความสูงส่วนเกินนี้ มาปัญหาความปลอดภัยที่สวนปาร์คยังไม่สามารถเอาชนะได้ อันเป็นไปได้ว่าคิลิมันจาโรจะยังคงเป็นสไลด์น้ำใหญ่ที่สุดในอีกหลายปีข้างหน้า
หมายเลข 11 การขึ้นภูเขาไฟ ตั้งแต่การประดิษฐ์สเก็ตบอร์ด ผู้คนต่างมองหาวิธีอื่นในการเพลิดเพลิน ความตื่นเต้นของการใช้กระดาน เพื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่รวดเร็วและเล่นกล ในขณะที่คุณเคยได้ยินเรื่องเวกบอร์ดและสโนว์บอร์ด คุณเคยได้ยินเรื่องการขึ้นภูเขาไฟมาก่อนหรือไม่ มันมีรากในการเล่นแซนด์บอร์ด ซึ่งได้รับความนิยมในปี 1970 และ 80 แต่ด้วยความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้นของความลาดชัน ในบริเวณโดยรอบภูเขาไฟ มันนำอันตรายและความตื่นเต้นไปสู่ระดับใหม่ทั้งหมด เพราะคุณต้องการเงื่อนไขเฉพาะเพื่อให้เป็นไปได้ มีเพียงไม่กี่แห่งทั่วโลกที่สามารถขึ้นภูเขาไฟ และที่นิยมมากที่สุดคือบนเนินเขาของเซโรเนโกรและนิคารากัว ผู้ขับขี่ปีนขึ้นไปบนทางลาดชันด้วยแผ่นไม้อัด แล้วเลื่อนลงด้านข้าง ไม่ว่าจะนั่งหรือยืนตามทรายภูเขาไฟที่เรียบเนียน เพราะมันเป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่น ต้องใช้ความระมัดระวังอย่างยิ่ง และผู้ขับขี่จะต้องสวมอุปกรณ์ความปลอดภัยเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ มีความเสี่ยงที่คุณอาจถูกลาวาหลอมเหลวบินได้ และมีความกังวลอย่างแท้จริงว่าการสูดดมอนุภาคที่เต็มไปด้วยฝุ่น และก๊าซในพื้นที่อาจทำให้ปอดของคุณเสียหายอย่างร้ายแรง ยังไม่มีกีฬาผาดโผนเหมือนมันเลย และมันจะเป็นที่นิยมมากขึ้น ถ้ามีภูเขาไฟมากขึ้นที่สามารถทำได้
หมายเลข10บล็อกแคลน ในขณะที่ชุมชนต่างๆ ทั่วโลกใช้วิธีการคล้ายกับบันจี้จัมป์เป็นเวลาหลายศตวรรษ ที่กิจกรรมสมัยใหม่เหมือนที่เราคิดว่ามันเกิดขึ้นครั้งแรกในช่วงปลายทศวรรษ 1970 โดยกลุ่มผู้ที่ชื่นชอบกีฬาผาดโผนจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด และจะเป็นในปี 1986 เท่านั้น ว่าผู้ให้บริการกระโดดบันจี้จัมป์เชิงพาณิชย์รายแรกของโลกจะเริ่มซื้อขาย ตั้งแต่นั้นมาคนมีดูเหมือนติดสายบันจี้จัมป์กับแถบทุกอย่างที่พวกเขาคิด แต่ในขณะที่บันทึกถูกตั้งค่าจากการตั้งค่าที่ไม่น่าเชื่อ สถานที่ที่มีให้สำหรับคนธรรมดาที่จะกระโดดจากยังคงล่อแหลมน้อยกว่ามาก สิ่งนี้ไม่ได้นำความตื่นเต้นของการกระโดดออกไป และปัจจุบันบันจี้จัมป์เชิงพาณิชย์ที่สูงที่สุดในโลกอยู่ที่สะพานบอกระทืบ ในแอฟริกาใต้ ผู้คนเริ่มกระโดดจากสะพานครั้งแรกในปี 1990 และเปิดดำเนินงานในรูปแบบปัจจุบันตั้งแต่ปี 1997 ที่ความสูง 709 ฟุตเหนือแม่น้ำบอเครน ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือหนึ่งในคนที่บ้าที่สุดและบันจี้จัมป์ที่น่ากลัวที่สุดที่คุณเคยทำ และสิ่งหนึ่งที่มีเพียงผู้กล้าหาญเท่านั้นที่ควรพยายาม
หมายเลข 9 นากุโระ ผู้คนต้องอยู่ใกล้กับที่ที่พวกเขาสามารถทำงานได้ และเป็นผลไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นหมู่บ้านที่เจริญรุ่งเรืองทั่วโลกสูญเสียผู้อยู่อาศัยจำนวนมาก เมื่อโอกาสการจ้างงานแห้งแล้ง เนื่องจากพวกเขาถูกบังคับให้ย้ายไปที่อื่น สถานที่ส่วนใหญ่ที่ประสบชะตากรรมนี้จบลงด้วยการดูเหมือนเมืองผี มีสถานที่ในญี่ปุ่นที่น่ากลัวกว่านั้นมาก เมืองนากุโระอยู่บนเกาะชิโคกุ และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เมื่อเราเป็นที่รู้จักในนามของหมู่บ้านตุ๊กตา ครั้งหนึ่งเคยเป็นบ้านประมาณ 300 คน ประชากรลดลงเหลือเพียงประมาณ 35 แต่เป็นประเพณีที่เริ่มขึ้นในช่วงต้น 2000 ในตอนนี้ได้ทำให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแปลกมากในสิทธิของมันเอง ดังนั้น ครอบครัวของคิมิอายาโนะ จึงออกจากพื้นที่เมื่อเธอยังเด็ก แต่กลับไปดูแลพ่อของเธอเมื่อเขาล้มป่วย เพื่อผ่านเวลาเธอตัดสินใจทำตุ๊กตาในรูปของเขา ที่เธอวางไว้ในทุ่งนาแห่งหนึ่ง และเธอไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น เธอไปทำมันหลายร้อย ส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของชาวบ้านที่ย้ายออกไปหรือเสียชีวิต อื่นๆ ที่เป็นรูปปั้นหรือผู้เข้าชมหรือคนที่ทำขึ้นมาหมด ตอนนี้มีอย่างน้อย 400 คนตามทั่วหมู่บ้าน บริเวณรอบๆ ซึ่งทั้งหมดอยู่ในท่าทางที่เป็นชีวิต ตอนนี้เธอไม่ใช่คนเดียวที่ทำตุ๊กตา นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วม และผู้อยู่อาศัยอื่นๆ เช่นกัน หมายเลข 8 โบสถ์น้ำตกอิกัวซู บนพรมแดนระหว่างจังหวัดมิซิโอเนสของอาร์เจนตินา และรัฐปารานาของบราซิล คือหนึ่งในการก่อตัวทางภูมิศาสตร์ที่สวยงามที่สุดในโลก น้ำตกอิกัวซู ตามตำนานพวกมันเป็นผลจากพระเจ้าพิโรธสันหับแม่น้ำครึ่งเดียว คุณสามารถดูได้ว่าทำไมผู้คนถึงเชื่อว่าเป็นเช่นนี้ มันเป็นที่ที่แม่น้ำอิกัวซูผ่านพื้นที่ของหินปลูกแม่น และวิธีที่แกะสลักมาตลอดหลายศตวรรษ ตอนนี้หมายความว่าขึ้นอยู่กับการไหลของน้ำ อาจมีน้ำตกที่แตกต่างกันได้ถึง 300 แห่งในภูมิภาค มาก เท่ากับครึ่งหนึ่งของน้ำไหลผ่านพื้นที่ที่ทรยศเป็นพิเศษ ที่รู้จักกันในชื่อคอปีศาจ ซึ่งเป็นไฮไลท์เฉพาะของนักท่องเที่ยว ที่สามารถเดินไปตามเส้นทางข้างๆ เพื่อสัมผัสพลังของน้ำตกด้วยตัวเอง ผู้ที่ต้องการประสบการณ์ที่รุนแรงมากขึ้นอย่างไรก็ตาม สามารถท่องเที่ยวเรือเจ็ตเบาได้ ซึ่งพาพวกเขาไปใกล้น่านน้ำที่กำลังหลั่งไหลลงมาอย่างน่ากลัว ทัวร์เหล่านี้ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะภูมิทัศน์ที่เปรียบไม่ได้ ที่คุณได้รับจากสถานที่ เห็นได้ชัดว่ามาพร้อมกับความเสี่ยงที่มีอยู่โดยธรรมชาติ ผู้โดยสารจะเปียกชอกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่มีหลายครั้งที่เรือคว่ำและแม้แต่คนที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นหนึ่งในการนั่งเรือที่น่ากลัวที่สุด ที่คุณสามารถทำได้ในโลก แต่ที่แน่นอนมันคุ้มค่ากับความเสี่ยง
หมายเลข 7 ปราสาทแดรคิวล่า ทรานซิลเวเนีย ผู้มาเยือนภูมิภาคโรมาเนียตอนกลางของทรานซิลเวเนีย มักจะประหลาดใจที่พบชนบทอันรุ่งโรจน์เช่นนี้ และภูมิประเทศที่เป็นภูเขา แต่ท่ามกลางเนินเขาที่ระดับความสูง 25 ฟุต เป็นหนึ่งในโครงสร้างที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ปราสาทใหญ่เพื่อการท่องเที่ยว เป็นที่รู้จักกันทั่วไปว่าปราสาทแดรคิวล่า และเป็นอาคารที่ใกล้ที่สุดในภูมิภาคไปยังสถานที่ที่มีชื่อเสียง จากเรื่องราวของแบรมสโตเกอร์ มันไม่ได้มีความคล้ายคลึงกับวิธีที่สโตเกอร์อธิบายบ้านของแวมไพร์อย่างไรก็ตาม
และเป็นที่น่าสงสัยว่าผู้เขียนยังแสวงหา แต่มีนักท่องเที่ยวนับไม่ถ้วนที่มาเยือนภูมิภาคในแต่ละปี ชาวบ้านต้องการจุดโฟกัสเพื่อนำพวกเขาไปสู่ ซึ่งหมายความว่าในขณะที่มันไม่จำเป็นต้องเป็นแรงบันดาลใจของตำนาน ปราสาทบรัน ตอนนี้ได้รับการเชื่อมโยงกับเรื่องราวของแดคูล่าอย่างแยกไม่ออก เป็นผลเป็นหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวและน่าขนลุกที่สุดในทั้งประเทศ สร้างขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ 12 ส่วนใหญ่จะใช้เป็นป้อม เพื่อปกป้องผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นและชาวอาณานิคมจากพายุหะเร่ร่อน ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นที่หลบภัยที่สำคัญสำหรับศัตรูของวลาด อิมพาเลอร์ซึ่งมีพื้นฐานมาจากตัวละครของแดรคูล่า ในช่วงศตวรรษที่ 15 มีแม้กระทั่งข้อเสนอแนะว่ากษัตริย์ถูกคุมขังที่ปราสาทบรัม ในช่วงเวลาที่บันทึกอื่นเสนอแนะ เวลาของเขาหลังลูกกรงอาจอยู่ที่อื่นโดยสิ้นเชิง แต่เนื่องจากการออกแบบที่เป็นลางไม่ดีและหลอกหลอน บรัน ปราสาทได้รับการกล่าวขานว่าเป็นสถานที่ที่จะปลูกฝังความกลัวให้กับผู้สนับสนุนของเขา ที่ใดที่ความจริงอาจโกหก คุณไม่สามารถปฏิเสธปราสาทบรันเป็นอาคารแบบโกธิกที่โออานั้นเป็นบรรยากาศที่น่าขนลุกอย่างน่ากลัวรอบๆมัน หลังจากเป็นศูนย์กลางของประวัติศาสตร์ที่โหดร้ายของภูมิภาค และแน่นอนหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดที่คุณเคยไป
หมายเลข 6
จางใจจีแกรนด์แคนยอนสะพานแก้ว ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาด้วยความพร้อมใช้งานที่กว้างขวางของวัสดุที่ทนทาน ภูมิภาคทั่วประเทศจีน ได้เริ่มติดตั้งแหล่งท่องเที่ยวประเทศใหม่ล่าสุด สะพานกระจกที่มองทะลุได้โดยสมบูรณ์ ไม่คิดว่าจะมีอย่างน้อย 23 แห่งในประเทศจีนเพียงเท่านั้น แต่คนที่โดดเด่นเหนือที่เหลือคือสะพานแก้วจางใจจีแกรนด์แคนยอน ทอดยาวระหว่างหน้าผาภูเขาสองแห่งในสวนป่าแห่งชาติ โครงสร้างยาว 1,410 ฟุต เป็นสะพานกระจกที่ใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อเปิดในปี 2559 และแขวนไว้เหนือพื้นหุบเขาด้านล่าง 980 ฟุต ประกอบด้วยกรอบโลหะที่วางแผงกระจก 120 แผ่น แต่ละอันหนา 3 ชั้นของกระจกนิรภัยขนาด 2 นิ้ว แม้ว่ากฎของฟิสิกส์จะหมายความว่าสะพานควรจะปลอดภัย แต่มีความกังวลด้านความปลอดภัยหลายประการเกี่ยวกับการออกแบบ มันถูกปิดเพียง 2 สัปดาห์หลังจากการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ เพราะหลายคนมาดูเองแล้ว มันไม่สามารถจัดการกับโหลดได้ ถูกออกแบบให้จุคนได้ครั้งละ 800 คน และรองรับผู้เข้าชม 8,000 คนต่อวัน มากกว่า 10 เท่าของจำนวนที่ปรากฏตัวขึ้น และต้องทำการดัดแปลงอย่างเร่งด่วน หากคุณไม่กลัวพอเพียงแค่เดินข้ามสะพาน จากนั้นผู้ปฏิบัติการมีเทคนิคขึ้นแขนเสื้อของเขาเพื่อให้มั่นใจ วันนี้คุณจะจดจำ มีสวิงสายรัดติดอยู่ที่ด้านล่างของมัน เพื่อผู้แสวงหาความตื่นเต้นและมีพนักงาน ซึ่งมีหน้าที่เดียวคือเดินไปตามสะพานด้วยค้อนขนาดใหญ่ และทุบกระจกของชั้นบนสุดบางส่วน รอยแตกอย่างเห็นได้ชัดใต้ฝ่าเท้าของผู้คน หมายเลขที่ 5 มังกรเหล็ก 2,000 Steel Dragon 2,000 เป็นรถไฟเหาะเหล็กในการนากาชิมะสปาแลนด์ในจังหวัดมิเอียของญี่ปุ่น เมื่อมันเปิดในช่วงเปลี่ยนศตวรรษ มันทำลายสถิติจำนวนหนึ่งและจนถึงทุกวันนี้ มันยังคงเป็นรถไฟเหาะเหล็กที่ยาวที่สุดในโลก มีความยาว 8,133 ฟุต รางเวี่ยงมีความสูงสูงสุด 318 ฟุต ลดลงมา 307 ฟุต และรถไฟสามารถเข้าถึงความเร็วสูงสุด 95 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในรถไฟเหาะบนเนินเขาที่เร็วที่สุดในโลก นอกเหนือจากความตื่นเต้นของเนินเขาเฮลิกซ์และการเลี้ยวกวาด มีอุโมงค์สองแห่งตลอดเส้นทาง และมักจะกล่าวว่ามันเป็นหนึ่งในจานรองแก้วที่รุนแรงที่สุดที่คุณสามารถขี่ได้ ไม่น่าเชื่อ มันมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 52 ล้านดอลลาร์ในการสร้างซึ่งเกินกว่าที่รองแก้วเหล็กส่วนใหญ่ นี่เป็นเพราะจำเป็นต้องมีเหล็กมากขึ้นในการก่อสร้าง เพื่อให้มั่นใจว่ามันจะสามารถทนทานต่อแผ่นดินไหวได้ นี่คืออันตรายที่เคยมีถ้าคุณไปใช้งาน นอกจากนี้ยังมีอันตรายหลายครั้งตั้งแต่เปิดครั้งแรก รวมถึงรถไฟที่ทำล้อสูญหายและปลักออกจากรางรถไฟ และคุณอาจเสี่ยงมากขึ้นด้วยการขี่รถไฟเหาะคันนี้จะอยู่กับคนอื่นๆ หมายเลขที่ 4 กรงแห่งความตาย แม้ว่ามนุษย์จะกลายเป็นสายพันธุ์โดดเด่นบนโลก ยังมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ ถ้าเราเข้าใกล้พวกมันเกินไป อันตรายนี้หมายความว่าเรามักจะหลงไหลในสัตว์ที่ทรงพลังเช่นนี้ และในขณะที่การดำน้ำฉลามเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั่วไป มีที่แห่งหนึ่งในดาร์วินออสเตรเลีย ที่ไปคนดีกว่าโดยการวางคุณในกรงที่มีจระเข้น้ำเค็มดุร้าย รู้จักกันในชื่อกรงแห่งความตาย ผู้เยี่ยมถูกล็อกไว้ภายในกล่องแอคริลิกหนา 1.5 นิ้ว และถูกหย่อนลงในถังของเสาตี้ มีเนื้อชิ้นไหลติดอยู่ใต้กรง เพื่อดึงดูดจระเข้ให้ไปยังผู้แสวงหาความตื่นเต้น และพวกเขาจะถูกทิ้งไว้ที่นั่นเป็นเวลา 15 นาที ในขณะที่ศตวรรษ 20 ฟุต 2,000 ปอนด์ซาดกรงอยู่กับทุกประสบการณ์เช่นนี้ อาจเป็นที่ดีที่สุดที่จะไม่อ่านเกี่ยวกับบันทึกความปลอดภัยก่อนที่คุณจะไป เพราะถ้าคุณทำ คุณจะตัดสินใจไม่เอาความเสี่ยงนั้น หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของคุณ ในขณะที่ต้องทำทุกข้อประกันเพื่อได้มั่นใจว่า กรงแห่งความตายปลอดภัยโดยสมบูรณ์ มีเหตุการณ์ 2-3 ครั้งที่ทำให้เกิดอันตราย ในปี 2011 สายเคเบิลที่ใช้ลงกรงเส้นหนึ่งแตก และกรงพร้อมกับคนที่อยู่ภายในจมลงในถัง กระแทกฐาน แตกและชิ้นเท้าปลุดออก แต่โชคดีในโอกาสนั้น ครอกยังคงชัดเจนและดูความตระหนกที่เกิดขึ้น
หมายเลข 3
เดิน Edge Walk ที่ความสูง 1,815 ฟุต CN Tower ในโตลอนโต แคนาดา เป็นหอคอยชวนชมที่สูงที่สุดในอเมริกาเหนือ และหลังจากเปิดในปี 1976 ทำให้ผู้ท่องเที่ยวหลายพันล้านคนได้เห็นทัศนียภาพที่เอกลักษณ์ทั่วเมือง และสิ่งหนึ่งที่ทดสอบประสาทของพวกเขา แน่นอนภายในความปลอดภัยของโครงสร้าง เฉพาะผู้ป่วยอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนที่แย่ที่สุดเท่านั้นที่ประสบปัญหามากเกินไป แต่ในปี 2011 มีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง เรียกว่า S-Walk พวกนั้นกล้าพอสามารถเดินบนหลังคาส่วนหลักของหอคอย ที่ความสูง 1,168 ฟุต ติดกับสายรัด เป็นพื้นโลหะกว้าง 5 ฟุตรอบปริมณฑล และคุณสามารถเดินแบบ hands-free ได้ทั้งหมด มันหย่อนพอในสายเคเบิลให้คนนอนเอนไปที่ขอบ ในประสบการณ์ที่ท้าทายให้คุณไว้วางใจอุปกรณ์จริงๆ Edge Walk ที่ไม่น่าสนใจ เปิดเฉพาะในบางช่วงเวลาของปี ในช่วงที่อากาศสงบ เพราะหอคอยมักถูกสายฟ้ารุนแรง และปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง ซึ่งทำให้มันอันตรายเกินไปแม้แต่สายรัดความปลอดภัย ตอนนี้มันกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ยอดนิยมในเมืองแล้ว และแน่นอนหนึ่งในสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดที่คุณสามารถทำได้
หมายเลข 2
เอาหัวชาน ตั้งอยู่ในมณฑลส่านสีของจีน หัวชานเป็นหนึ่งในห้าภูเขาที่ยิ่งใหญ่ของจีน และเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางศาสนามานาน ห้ายอดเขาถึงความสูงสูงสุด 7,070 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเล และมีวัดหลายแห่งและโครงสร้างเหนือลาดชันที่ดึงดูดผู้เยือน ถ้าคุณต้องการปีนภูเขา คุณสามารถทำได้ แต่คุณจะได้รับประสบการณ์ที่น่ากลัว ตามสิ่งที่มักถูกอธิบายว่าเป็นการเดินป่าที่อันตรายที่สุดในโลก มีทางเดินแคบๆ การเดินที่น่ากลัวตามหน้าผาสูงชัน บนแผ่นไม้ไม่มีสายรัดนิรภัย และรูปแบบสภาพอากาศที่อาจคาดเดาไม่ได้ ที่สามารถลดการมองเห็น และปกคลุมพื้นที่ทางน้ำได้ในเพียงไม่กี่นาที คำเตือนด้วยการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นในพื้นที่ และรายงานเกี่ยวกับอุบัติเหตุร้ายแรง เจ้าหน้าที่ได้ทำงานเพื่อปรับปรุงความปลอดภัยโดยรวมของการเดินป่า พวกเขาได้ตัดทางเดินที่กว้างขึ้น สร้างบันไดหินและเพิ่มราวมือบันไดในส่วนที่อันตรายที่สุด แต่ถึงอย่างนั้น คุณใช้ชีวิตในความเสี่ยงของตัวเอง โดยการเริ่มต้นการขึ้นซึ่งแน่นอน ถ้าคุณต้องการดูว่ามีอะไรด้านบน และไม่ต้องการรับความเสี่ยงดังกล่าว คุณสามารถเดินทางขึ้นโดยเคเบิลคาร์แทนได้ หมายเลข1 Yukon Striker การออกแบบรถไฟเหาะกำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่สวนสนุกแข่งขันเพื่อดึงดูดผู้แสวงหาความตื่นเต้นของโลก และในปี 2019 ดินแดนมหัศจรรย์ของแคนาดาในออนทาริโอ วางตัวเองบนแผนที่ด้วยการเปิดยูคอนสไตรเกอร์ ยาว 3,625 ฟุต รถไฟเหาะเหล็กคันนี้สูง 223 ฟุต ถึงความเร็วสูงสุด 81 ไมล์ต่อชั่วโมง และปัจจุบันมีสถิติที่สูงที่สุด รถไฟเหาะดำน้ำที่ยาวที่สุดและเร็วที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนทางของรถไฟเหาะดำน้ำมากที่สุด drop ที่ยาวที่สุด และเป็น drop เดียวที่มี loop vertical แบบเต็มรูป การเดินทางเริ่มต้นจากการปีนเขาลิฟต์ 223 ฟุต ครั้งหนึ่งด้านบน รถไฟแขวนอยู่บน1ใน 90 องศาที่ลดลง เป็นเวลานาน 2 วินาทีก่อนพุ่งลงในอุโมงค์ใต้น้ำ 245 ฟุต ที่มันถึงความเร็วสูงสุด รถตัวต่อว่าพุ่งออกจากอุโมงค์เข้าสู่วงล้ออีเมลแมนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนที่จะทิ้งโรงศูนย์จีโรง loop vertical 360 องศาและ loop อีเมลแมนอีกมาตามหลัง คือลูกเห็บ time out และส่วน spiral 360 องศา ก่อนค่อยๆ กลับไปยังสถานี รวมทั้งหมดโอเคอยู่ได้เพียงแค่ 205 วินาทีเท่านั้น แต่มันเต็มไปด้วยองค์ประกอบว่าแทบจะไม่มีโอกาสได้หายใจ ยูคอนสไตรเกอร์กลายเป็นคนที่น่ากลัวและน่าตื่นเต้นที่สุด และรถไฟเหาะดำน้ำที่น่าตื่นเต้นที่สุดในโลกทันที และนี่ก็เป็นหนึ่งในรถไฟเหาะเหล็กที่ดีที่สุดทุกประเภท และแน่นอนมันยังมีอีกหลายหนทางที่จะไป ในแง่ของการออกแบบรถไฟเหาะ และขีดจำกัดที่สามารถผลักดันมันได้ ทำให้คุณสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป